สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำกระดูกหมูอ่อนผัดพริกไทยดำกันสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี กระดูกหมูอ่อนค่ะ หลังจากที่เราซื้อมาเราเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ล้างด้วยเกลือป่นและก็น้ำส้มสายชูค่ะ กระเทียม รากผักชีพริกไทยดำโขลกรวมกันค่ะ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้ว อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันพืชลงไป ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราจะใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีลงไปผัดค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วเราจะใส่กระดูกหมูอ่อนลงไปผัดด้วยกันค่ะ เราเติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึงก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ ให้ท่วมที่ตัวกระดูกหมูค่ะ เราจะเคี่ยวทิ้งไว้นะคะ จนน้ำเริ่มงวด เราจะใช้เวลาในการเคี่ยวประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มงวดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคนนิดนึงนะคะ เอาข้างล่างขึ้นข้างบน เคี่ยวต่อให้ครบเวลาค่ะ ครบสามสิบนาทีแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำงวดมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ เราจะใส่ซอสหอยนางรมนะคะ สองช้อน ซอสปรุงรส ใส่หนึ่งช้อนค่ะ น้ำปลา ใส่ไม่เยอะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ประมาณหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันค่ะ วันนี้เราน้ำคลุกคลิก แต่ถ้าใครชอบแบบมีน้ำเอาไปคลุกข้าวเติมน้ำได้อีกนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติก่อนเลยค่ะ อร่อยแล้วค่ะ กระดูกหมูผัดกระเทียมก็จะมีรสชาติเค็มหวานนะคะ สองรสชาติค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระดูกหมูอ่อนผัดกระเทียมพริกไทยดำก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ